ซึ่งมูลนิธิเจโตวิมุติและเมืองโบราณนะคะที่จังหวัดสมุทรปราการร่วมกับหน่วยงานองค์กรหลายภาคส่วนจัดงานรวมพลคนรักชาติระลึกวีรกรรมทหารกล้านะคะเนื่องในโอกาสครบรอบ 108 ปีที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 พระราชทานธงชาติไทยนะคะโดยงานนี้จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 28 กันยายนวันพรุ่งนี้ที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการค่ะซึ่งเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมงานฟรีนะคะจัดตั้งแต่ช่วงบ่าย 3 เป็นต้นไปค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าช่วงเช้านะคะก็สามารถมาร่วมทำบุญตักบาตรกันได้ค่ะภาคเช้าประมาณ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกานะคะก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 108 รูปค่ะนำโดยหลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโมแห่งพุทธอุทยานที่พักสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะคะถวายเป็นพระราชกุศลแด่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 และในหลวงรัชกาลที่ 10 ค่ะส่วนตอนบ่ายนะคะแดดร่มลมตกหลังบ่าย 3 ค่ะขอเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านมาร่วมกันสร้างกุศลครั้งสำคัญนะคะกับงานอิ่มบุญอิ่มใจพร้อมระลึกถึงคุณงามความดีและวีรกรรมของเหล่าทหารกล้าไปด้วยกันที่เมืองโบราณที่สมุทรปราการนะคะในงานก็จะมีกิจกรรมสำคัญค่ะไม่ว่าจะเป็นพิธีเชิญธงจาก
ค่ะ
77 จังหวัดทั่วประเทศพิธีกลางธงชาติไทยผืนใหญ่ที่เมื่อกี้เห็นอยู่ในภาพนะคะผืนใหญ่ที่สุดในโลกและสุนทรพจน์พิเศษโดยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ค่ะซึ่งจะมาพบกับชาวสมุทรปราการเป็นครั้งแรกที่นี่ด้วยนะคะก็มาพบกันได้แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะจะมีการโชว์สัญลักษณ์เป็นธงชาติไทยผืนใหญ่อยากเชิญชวนคนไทยไปร่วมกันนะคะแล้วก็ได้รับเกียรติจากพลเอกสวัสดิ์ทัศนาประธานคณะกรรมการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีค่ะรวมทั้งช่วงเวลา
ค่ะ
17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะคะปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตค่ะจากคุณรังร็อกเคสตรานะคะก็จะมาปลุกขวัญคนไทยด้วยเพลงรักเธอประเทศไทยซ้อมกันตั้งแต่วันนี้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปร้องด้วยกันพร้อมกันนะคะและก็ขอเรียนเชิญค่ะผู้ที่สนใจนะคะท่านสื่อมวลชนแล้วก็เข้าร่วมทำข่าวบันทึกภาพกันที่มีงานนะคะด้วยความภาคภูมิใจในธงชาติไทยสัญลักษณ์สำคัญของชาติเราร่วมเชิดชูเกียรติทหารกล้าที่เสียสละเพื่อแผ่นดินในวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
28 กันยายนค่ะตั้งแต่ 8 นาฬิกานะคะจนถึง 18 นาฬิกาจัดที่เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ใกล้ๆกรุงเทพแบบนี้นะคะคุณโน้ตประชาสัมพันธ์ไปแล้วใครเป็น FC ท่านแม่ทัพภาคที่2ไปกันได้ใครอยากเห็นธงชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลกต้องไปนะคะใครเป็นแฟนคลับพี่หลังร็อกเคสตราไปร้องเพลงเรารักประเทศไทยให้ดังๆไปเลยให้กึกก้องเลยนะคะ